น้องมาลัยนะครับ ดูครับ สูงร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้สูงร้อยสี่สิบนะครับ น้องมาลัย วัดจาก พื้นดินนะครับ วัดจากพื้นดิน ตอนนี้สูงร้อยสี่สิบครับ นี่พอจะลงไม้แบบนี้เราสูงร้อยสามสิบนะครับ ลงมาพื้น แบบนี้ สูงร้อยสามสิบนะครับ สำหรับวิธีวัดควายนะครับท่านใครอยากสูงก็ ให้ขึ้นคันแท้นะครับ เอาขึ้นไปวัด ขึ้นทั้งคันแท้นะครับสองขาหนานะครับ รับรองถึงร้อยสี่สิบนะครับ นี่น้อง มาไล่เบิ้งท้ายครับนี่เบิ้งท้าย ท้ายใหญ่นะครับ ท้ายใหญ่ ลูกเจ้าล้านหาแสนนะครับ นี่ กินเก่งนะครับกินเก่ง ใหญ่นะครับ สีเหลืองงาม เนื้อหนังดีนะครับ ท้ายงามท้ายเต็มดีนะครับ น้องมาไลนะครับ คุณแม่ โอ้ยไปทัวแล้วบัด แลนไปทัวแล้วบัด เอาของคอกซะ วุ่นวายโพด ไปไปเอาของคอกไป วุ่นวาย แม่บ่เป็นอันเล่นน้ำ วุ่นวาย คุณน่ะบ่วุ่นวายยังไง สามตัวสี่ตัว ค่อยน้อย ค่อยน้อย แหง เรียนไหล เอาไปใส่อีกบัดนี้เอาเอาเอา ไปหาเมีย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ สำหรับช่องควายงามสายพัฒนานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ